วันนี้นึกอยากเห็นนาคอสฟาร์มนะ แล้วก็มีคนเอานาคอสมาฟาร์มจริงๆด้วย แล้วเขาก็มาใน skin ซูเปอร์ไซย่า นี่ถ้าฟลอเรนติโนมี skin เบจิต้าอีกคน ต้องเป็น ROV ในเวอร์ชันดราก้อนบอลแซแน่ๆเลย พอเริ่มเกมเรากับ mage ก็กลับไปเวท buff แดงของศัตรูนะ แต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จเพราะว่าแบทแมนเข้ามาขัดขวาง แล้วจังหวะนี้ที่เลนบนแบทแมนก็อยู่คนเดียวเราก็เลยเข้าไปล็อก แล้วเพื่อนๆก็ช่วยกันส่งแบทแมนกลับบ้านไปเลย วีล่าก็เข้ามาช่วยแบทแมนแต่ก็ช่วยไม่สำเร็จก็โดนส่งกลับบ้านไปอีกหนึ่งคน แล้วคิวเลนก็ตามมาข้างหลัง พวกเราก็เลยส่งกลับบ้านไปอีกหนึ่งคน พวกเราได้สาม kill ไปนะ ตัดภาพมาที่เลนล่าง ทีมเราก็พยายามไดป้อมล่างกันอยู่ แล้วทีมนั้นก็เข้ามากันป้อม ก็เกิดการนัวกันเกิดขึ้นแล้วเราก็ตุบไป เหลือรอดคือนาคอสเราก็คิดว่านาคอสจะหนี แต่ว่าเขาก็หันหลังกลับไป เพื่อที่จะไปเก็บแบทแมน แต่แบทแมนก็หนีไปได้ก็เลยกลายเป็นต้องดวลกับแพนด้า จังหวะนี้นาคอสก็แบตหมดไปก่อน แล้วก็ตุบไปอีกคน
แล้วพอตื่นลืมตาดูโลกอีกครั้ง
นาคอสก็ระเบิดพลังแล้วก็เก็บ kill รัวๆไปเลยทีเนี้ย พอทีมนั้นตุยกันไปทั้งหมดสี่คนแล้วก็เหลือแบทแมนรอดอยู่คนเดียว ฟอร์เรนก็เข้าไปลำในป้อมแล้วเราก็ตามไปช่วยฟอร์เรน
ฟอร์เรนก็ยืนไว้อาลัยแบทแมนตรงป้อมนี้ไปเลย
แล้วทีเนี้ยเราก็ออกไม่ได้ ก็เลยต้องไปยืนรออยู่ตรงนี้ ทีนี้แพนด้าก็เกิดมา เราก็คิดว่าแพนด้าจะเข้ามาตบเราแต่ก็ไม่โชคดีมากๆเลย
และเพื่อนเราก็ตีป้อมและก็เก็บแพนด้าไปอีกหนึ่ง kill แล้วทีมฝั่งตรงข้ามก็ทยอยเกิดมา
มานาคอสก็เข้าไปเก็บแล้วก็เหลือแค่คิวเลน ตอนนี้เราก็อยู่กับคิวเลนสองคน ซึ่งก็เป็นอย่างที่ทุกๆคนคิด เราสู้คิวเลนไม่ได้แล้วก็ตุยไปอีกหนึ่งคนนาคอสก็พิมพ์ว่าจะเดินไปเดินมาทำไมเราก็บอกว่าดูดเลือดนาคอสก็บอกว่านิ่งก็รอดแล้ว เราก็ชวนทุกคนตี Dark นะ แล้วพอเกิดมาทุกคนก็ไปตี Dark แล้วก็มีประเด็นที่ Dark เกิดขึ้น จังหวะนี้ก็เหมือนหนังอินเดียเลยวิ่งไล่กันไปวิ่งไล่กันมากว่าที่จะตีคิวเลนได้ และในที่สุดนาคอสก็เก็บไปหมดตี้
เราก็เลยคิดว่าเราจะดันป้อมจบได้
แล้วทีมนู้นก็ทยอยเกิดขึ้นมา เรากับนาคอสก็เลยตุบไปตามระเบียบ จากนั้นฟอเรนก็เข้ามาไล่ลำ
แล้วฟอเรนก็ตุบไปอีกหนึ่ง
แล้วจังหวะนี้ก็เหลือรอดแค่ฮายาเตะกับแมงก้ากับแวน แล้วทุกคนก็ตุยกันไปหมดเลยทั้งสองตี พอเกิดมาใหม่พวกเราก็คิดว่าจะไปตี Dark เพื่อที่จบบ้านอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็มีประเด็นไฟกันที่ Dark แล้วพวกนั้นก็มาลุมพวกเรา
แล้วเรากับนาคอสก็ตุบไปอีกแล้ว
แล้วก็โชคดีที่แมงก้ากับไฮยาเตะเข้ามาตี Dark ทำให้ทีมเราได้ Dark ไปในที่สุด
แล้วจังหวะนี้ทีมก็เหลือวีล่านาคอสก็เก็บวีล่าส่งกลับบ้านไป แล้วโอกาสจบบ้านก็มาถึง
แล้วแพนด้าก็กระโดดออกมากันบ้านเขานะ
แล้วนาคอสก็ระเบิดพลังซุปเปอร์ไซย่าตีบ้านเขาแตกไปเลย แล้วในที่สุดทีมเราก็ชนะ ไม่ว่า ROV จะมีตัวฟาร์มตัวใหม่อีกกี่ตัว เราคิดว่านาคอสเนี่ยซูลูปาก้าตาปาเฮที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าเกมมันจะตึงๆหน่อยก็ตาม